สวัสดีครับ มาเจอกันรอบค่ำนะครับผม สำหรับวันนี้ กลับจากไซต์งานครับ สำหรับเจ้ายันม่า ca 750นะครับ ขนาด 75 แรงม้านะครับผม อ่ะ หมดงานแล้วครับวันนี้ เอามาให้ดูสภาพกันนะครับ ตัวนี้เป็นตู้แอร์นะครับ CA 750 UFO ครับ โอ้โห แต่งเกียวดันซะด้วย ตู้แอร์ครับ แอร์เย็นนะครับ ตัวนี้แอร์เย็นเลย นะครับ แอร์เย็น ขับสบายๆกันเลยครับ เดิมทีเก่านอกครับ ใช้งานในไทยประมาณ 3-4 ปีนะครับ ช่วงล่างสวย ปากคอตู้พร้อมใช้งานครับ ดูรอบๆคันกันครับ ช่วงล่างโรลเลอร์ แน่นๆเลยนะครับ ทำให้ดู สภาพ กลางคืนเลย เป็นรถอุ้มครับนี่ อุ้มขนาด1 ตันนะครับ เป็นรถอุ้มยันม่า CA 750 75 แรงม้าครับ ราคา 120,000 บาทครับ รับแลกเปลี่ยนตีเทิร์นทุกรุ่นนะครับผม ดูรอบๆคันกัน รถอยู่ที่สาขา1ครับ หมู่บ้านหนองไฮ ตำบลตลาดโพอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ โทร 0803839789 นะครับ <coughs> 0840483799 0991641255 นะครับ 0968426625 นะครับผม รับแลกเปลี่ยนตีเทิร์นรถทุกชนิดเหมือนเดิมนะครับผม เกี่ยวดันซะด้วย แอร์เย็นครับ สนใจไงโทรมาครับ รับแลกเปลี่ยนตีเทิร์นทุกรุ่นครับ 120,000 บาทครับผม โอ้โห อุ้ม1 ตันใหญ่ๆเลย เราแอร์ใช้ได้ครบครับ สวยๆเลย สนใจไงโทรมาครับผม โอ้โห สวยๆนะครับ ช่วงล่างบิ๊กบึ้มเลย ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับ 120,000 บาทนะครับ รถเกี่ยวข้าวยันม่า ca750 ปากเกี่ยวอยู่2 เมตรนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับ รับแลกเปลี่ยนตีเทิร์นทุกรุ่นเหมือนเดิมนะครับผม ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ ที่ ให้การอุปการะสินค้าของทางบริษัทด้วยดีเสมอมานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ เดี๋ยวรอดู EP หน้านะครับ เดี๋ยวจะลงคลิปการทำงานให้ดู 120,000 บาทครับ ใครเร็วใครได้เลยคันนี้ ขอบคุณจากใจทีมงานพิทักษ์บุรีรัมย์คนเดิมครับผม สวัสดีครับ
แต่ละเดือนแต่ละเดือน ออกงานทุกวันรู้สึกว่ามันก็ คิดไปคิดมาฟังเรื่องผู้ ได้ใส่ สีกากีสมเกียรติศักดิ์ศรี เขาเอิ้นขอผู้ไทย ที่ ขอได้